แดดดีจ้ะแดดดี เมื่อกี้เหมือนฝนจะตก ตอนนี้ไม่ตกแล้ว เล่นน้ำกันไหมคะ ทำไมข้อความไม่เห็นนะ ไม่เห็นใครพิมพ์ข้อความ ดูลูกกรงเล็กๆเต็มเลย ลูกกรงเต็มไปหมดเลย สีสวยไหม อยู่คนเดียวค่ะ อยู่คนเดียวมัน หัวใจ ไง พี่ติ๊กเลิกงานแล้วเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ วันหยุดนี่นะ อาทิตย์ หาปูไม่มีปูเลย มีแต่ลูกกุ้งเล็กๆ นู่นรถคนสาอยู่นู่น หนูลงมาคนเดียวนะเนี่ย เปลี่ยวมาก ไม่ได้ไป คิดถึงจัง อาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปหานะ ไปหาเก็บ ใช่หรือเปล่าอ้าย <laughs> ไม่ใช่ หอยตายหมดแล้ว ไม่ใช่หรือเปล่าวะ อ้ายตายหมดแล้ว หอยยังน้อยอยู่แล้วยัง โอเคอยู่ ได้อันเดียว สาหร่าย น่ากลัวมาก เดินในทะเล อุ้ย ปู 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 ปูจ๋า ปูจ๋า เอ้ย กระถางหายไปไหนแล้ว อีกระปูหายไปไหนแล้ว อ้าย กระถางก็จมน้ำ อีกระปูก็หาย อีกระปูมึงหนีไปไหนเมื่อกี้อะ มึงหนีไปไหน หนีในนี่เหรอ อีกระปูหนีไวมากเลยอะ อีกระปูหนีไวมากเลย หนีไปไหนอะ กระถางล่ม หายหมดเลยสิ กระถางล่มแบบนี้ ปูหาย เอ้า โอ้ย เทน้ำออกก่อน เทน้ำออกก่อนนะคะ อีกระปูหนีออกไปแล้วค่ะ โอ้ย เดินลุยน้ำต่อค่ะ อีก 2 กิโลถึงแล้ว โอ้ย น้ำ ใส่เสื้อกันหนาวมา ลงมา เอ้า ฝนไม่ตก ที่นี่แหละร้อนเลย มีความสามารถมาก ใช้โทรศัพท์มือเดียว กด เราเลาะไปทางนี้เลย น้ำใสมากเลยอะ วันนั้นแมงกะพรุนเต็มเลย วันนี้ไม่เห็นเลย โอ้ย โอ้ย ดูหอยหัวใจ อ้าย หอยหัวใจ เขารักกัน ดูหอยรักกันสิ สวยมากเลยอะ ที่ไหนอะ มีเยอะไหม ไม่มีเยอะหรอก เพราะว่าน้ำมันขึ้นเต็มไปหมดเลย ดูหอยหัวใจสิ หัวใจฉันว่าง มีใครบ้างจับจอง เอ้ย หนูเดินไปประมาณ 2 กิโลแหละ ถึงตรงนู้น ตรงนู้นมีหอยเยอะ แต่เก็บไม่เยอะหรอก เก็บตัวเล็กๆ เอาไว้ เพราะว่าหอยหัวใจ โอเค สวยมาก เก็บเปลือกไปทำขาย เห็นเหมือนหอยอะ อยู่ไหนนะเมื่อกี้อะ เนี่ย แต่เป็นเปลือก น้ำน่าเล่นมากแต่กลัว ลงมาคนเดียว กลัว ใช่หอยหรือเปล่าวะ อ้าย ใช่หอยจริงด้วย เอาสิคะ รออะไร เออ เขาบอกหน้าร้อนห้ามกินหอย กินไปเถอะ เจออีกตัวแล้ว เดินไปเส้นไกลเลย สวยมาก เราก็ต้องถ่ายรูป <laughs> เราก็ต้องถ่ายรูปไว้ นี่ หายไปไหนแล้วเมื่อกี้อะ เห็นอยู่เลย เมื่อกี้เรายังเห็นอยู่เลยนะ นี่ อันนี้ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> เป็นเปลือก <laughs> ความสุขเล็กๆ ที่ได้ลงน้ำทะเล เล่นน้ำทะเล เล่นตึกสมุทร อ้าย เปลือก นี่เก็บได้แล้ว แต่นี่เดินจากนู่นแหละ โอ้ย ฮอดเลย ฮอดเลย ขับออกจากบ้านประมาณครึ่งชั่วโมงจะได้เดิน น่าตกปลามากเลยอะ ปีหน้าซื้อเรือมาตกปลาดีกว่า โอ้ย น้ำลึก น้ำเข้าเต็มกางเกงแล้วเนี่ย เต็มรองเท้าแล้ว เรียกผัวช่วยก็เรียกไม่ได้ยินหรอก ไกลเหลือเกิน ปวดหลังแหละขึ้น หอยอะไรอะ กิจกรรมของวันนี้วีเคนด์ ฉันมีแค่นี้แหละ ลูกกุ้งเต็มไปหมดเลย โอ้ย หอย หอย ดูหอย หอยอะไรอะ หอยอะไรอะ ไม่คิดว่าอันนี้มันเป็นหอยนะ จริงด้วย หอย คิดมันเป็นหอย มันก็เป็นหอย คิดว่ามันเป็นดิน มันก็เป็นดิน ยังไงก็หอย เปลือก พอละ เอาละ ละ น้ำเต็มรองเท้าแล้วแหละ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอ้ย โอ้ย ขึ้นน้ำแล้ว หนัก โอ้ย โอ้ย ไว้ก่อน เดินอีกไกลไหมเนี่ย แต่พอกินสี่ห้าตัวก็พอละ เก็บอะไรไปเยอะแยะ โอ้ย เมฆสวย แดดออกดี แดดออกดีจ้า โอ้ย ดอกไม้สวยมากเลยอะ ดู สวยมาก ดอกไม้ป่าทำไมสวยอย่างนี้ ฉันเก็บก่อนนะ ฉันเก็บไปใส่แจกัน ทำไมสีมันเป็นแบบนี้ ฉันใส่ในนี้ก่อน ทุกคนดู สวยมาก ดอกไม้ป่า ดอกไม้ทะเล พอละอันเดียวนี่ ผัวก็ไม่มาช่วย ถือคนเดียว ช่วยด้วย ดิฉันเดินไม่ไหวแล้ว คนสาไม่มาช่วย Hej skat. Er du kommet hen til mig? โอ้ย โอ้ย Det er tungt. โอ้ย หอมน้ำหอมว่ะ ใครฉีดน้ำหอม ฮะ เก็บไอ้นี่ไง เนี่ยทะเล เก็บตรงทางมาบาร์นานๆน่ะ นั่นน่ะ ลอย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวหนูอาจจะนั่งรถบัสไปเที่ยวหา ไปหากินหอยกัน ทำคลิปลง YouTube โอ้ย หนักมากเลย คุณไมเคิลนุ่น อยู่รถนุ่น นางไม่มาหรอก <laughs> หนักมากเลย รีบเดินด้วยนะ วัว มันอยู่ในสวนวัว แต่กินไม่เยอะนะ กลัวอ้วน กินแค่ 20-30 ตัวก็พอ <laughs> โอ้ย หนัก แต่หนูไม่ได้เก็บตัวใหญ่ หนูเก็บตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ เนี่ย ตัวเล็กมันกำลังน่ากินนะ ทำไมสีมันเป็นแบบนี้ฮะ งงมาก โอเค โอเค ไปเก็บหอยแครงไหมพี่ติ๊ก แล้วก็ปู มาแชร์ตำสดๆ กัน โอ้ย เดี๋ยวขโมยข้าวโพดอีก เดี๋ยวจะไลฟ์สดตอนขโมยข้าวโพดให้ดู <laughs> เดี๋ยวจะพาขโมยข้าวโพด ตอนนี้พามาขโมยหอย เดี๋ยวจะพาไปขโมยข้าวโพดที่สวนนะ เยอะมาก มืดอีกแล้ว ฝนจะตกอีกแล้วแหละ เดิน เดิน มัวแต่ไลฟ์สดทีนี้ คลุม โอ๊ย เหนื่อย หยุดก่อน โอ๊ย เหนื่อย เหนื่อยมาก เอ้ย นี่ค่ะ เดินลุยแบบนี้นะคะ อยากกินก็ต้องทำได้ทุกอย่าง อ่อนแอก็อดกินค่ะ เปิดไฟแล้วสวยอะ ไม่สวย เปิดไฟด้วยค่ะ อีกนิดหน่อย อีกน้อยหน่อย เฮ้ย จะถึงแล้ว ฝรั่งมองแล้ว ฝรั่งขับรถกับปั่นจักรยาน ก็คงงงว่าเรามาเก็บอะไรเหรอ อะไรประมาณเนี้ย សួស្តីចា โอ้ย ฝรั่งมองหนูใหญ่แล้ว ฝรั่งគេមើលខ្ញុំ <laughs> រើខ្យង oyster oyster สวย สวยมาก โอ้ย เหนื่อยมากเลย โอ้ย De har mange skat. ហត់ហ៎ เหนื่อยๆ เนี่ย មានខ្សែភ្លើងឆក់ណា มีสายช็อตนะคะ ถ้าไม่ดีก็ช็อตตายนะคะ เอ้ย เอ้ย ต้องมุดด้วยนะคะ เอ้ย ถึงรถแล้ว ហត់ហ៎ เหนื่อย เอ้ย เอ้ย Du henter mig lidt under. โอ้ย ดูหนูเดินไปตรงนู้น ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นเลย แล้วดูสายช็อต สายช็อตวัว นี่นะคะ
Ja.
Ja.
Camillablomst.
Ja.
Camillablomst.
Ja.
Laver te af.
Nå.
Dem der laver te af.
เนาะ โอเค อ่ะ ว่ามาหนู
Ja. Åh.
เด็กก็ชง
Ja.
ชัก សុំហូប សម្បូរមែន ហ្នឹងហើយចា ច្រើនណាស់ ប៉ុន្តែវាទឹកវាឡើង ទឹកវាឡើងហ៎ ទឹកវាឡើងច្រើនណា ទឹកវាឡើងច្រើនអីនោះ បើដល់កន្លែងបង្គោលហ្នឹង រើបានជ្រួល ប៉ុន្តែទឹកវាឡើងច្រើនអញ្ចឹងទៅ វាយើងចុះ បើមានគ្នាខ្ញុំចុះទៅជ្រួល ប៉ុន្តែតែឯងអញ្ចឹងខ្ញុំមិនសូវហ៊ានចុះ ខ្លាចទឹកដែរ ខ្លាចទឹក เยอะ อะไรมา Indenfor.
Inde i bilen, ja.
Venter lidt. ผัวนี้ก็ขยันจัง ขับรถพาเก็บ
Ej, de er våde, skat.
Jo. Fordi jeg ikke en ting. Jeg er ingenting. นี่จ้า โอเค
Fine, skat.
Ja. Jo. Venter lidt, skat. Ikke køre nu. นี่จ้า ធៀមឡើងឡានទៅផ្ទះវិញ ទៅលួចពោតគេម្ដង <laughs> ចោរលួចពោតនេះ ពោតច្រើនเนาะ อ๋อ varme, hvorfor varme?
Det er bilen faktisk.
เนาะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย